ทักขิณาวาตกโมโลโมโคโสภะคะวาสุสันทานโลโมโคโสภะคะวาสินิทโลโมโคโส
ภะคะวา
อลุลิตโลโมโคโสภะคะวาอติคุมาอาสาสนาปาสาสจารโนโคโส
ภะคะวา
สุสันทานมุโคโคโสภะคะวาสุขันธมุโคโคโส
ภะคะวา
สุนีละเกโสโคโสภะคะวากุณตลาวาตกเกโสโคโส
ภะคะวา
ทักขิณาวาตเกโสโคโสภะคะวาสุสันทานเกโสโคโสภะคะวาสินิทเก
โสโค
โสภะคะวาสันหเกโสโคโสภะคะวาอลุลิตเก